สวัสดีค่ะ ชีต้าจากบ้านสบู่ Cherrykenny ค่ะ วันนี้ชีต้าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสบู่กลีเซอรีน สบู่กลีเซอรีนนั้นคืออะไร เหมือนและแตกต่างจากสบู่ทั่วไปยังไง เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สบู่กลีเซอรีนเป็นของเหลวที่ไม่มีสี มีความหนืด และให้รสหวาน สามารถละลายน้ำได้ดีในแอลกอฮอล์และน้ำเปล่า มีส่วนประกอบสำคัญ คือ ไขมันที่ทำจากพืช และสารละลายด่างค่ะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ในหลายรูปแบบ เป็นตัวช่วยกระบวนการผลิตเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำ เช่น ยาสีฟัน ยาสระผม และนิยมใช้มากในอุตสาหกรรมสบู่นั่นเองค่ะ สบู่กลีเซอรีนเป็นตัวช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น เหมือนใช้มอยเจอไรเซอร์ เพื่อเป็นการปกป้องผิวไม่ให้แห้งตึง และดูดซับความชื้นเมื่อสัมผัสกับอากาศค่ะ ปลอดภัยต่อผิวหนัง และเป็นการถนอมผิวอย่างแท้จริงค่ะ สบู่ทั่วไปที่ผลิตในอุตสาหกรรมมักมีการเติมสารเคมี เพื่อให้สบู่คงตัวและมีกลิ่นหอม หลังจากนั้นจะมีการเติมสารบำรุงเข้าไปภายหลัง สิ่งเหล่านี้อาจทำให้ผิวแห้งตึงได้ค่ะ แต่สำหรับกลีเซอรีน เป็นกลีเซอรีนธรรมชาติที่เกิดขึ้นระหว่างผลิต โดยตัวกำหนดคุณภาพของสบู่ ก็คือคุณภาพของน้ำมันที่นำมาใช้ในสารบำรุงต่างๆนั่นเองค่ะ สภาพผิวของเราจึงจะได้รับการใช้งานที่เหมาะสำหรับผิวต่างๆค่ะ เราจะเห็นได้ว่าสบู่กลีเซอรีนนั้นเหมาะสำหรับการดูแลผิวอย่างแท้จริง ทั้งผิวหน้าและผิวกายนั่นเองค่ะ ขอบคุณความรู้ดีๆจากมีบายไทย สำหรับวันนี้ชิต้าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ